หน่วย กลางวันกลางคืน เรื่อง ดวงจันทร์และดวงดาว
ดวงจันทร์ทอแสงนวลใหญ่สุขใสอยู่ในท้องฟ้า เราเห็นดวงจันทราแสงพราวตาเวลาค่ำคืน อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาเจอกันในเช้าวันพฤหัสบดีนั่นเองค่ะ กับหน่วยกลางวันกลางคืนนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของดวงจันทร์และดวงดาวนั่นเองค่ะสำหรับกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนะคะ เด็กๆจะได้เคลื่อนไหวร่างกายเป็นรูปแบบจังสามจังหวะนั่นเองค่ะ นั่นก็คือแตะหัว แตะไหล่แล้วก็ปรบมือนะคะ ประกอบเพลงจันเอ๋ยจันเจ้านั่นเองค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะไปทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
กิจกรรม เช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดง ผูกมือน้องข้า ขอช้างขอม้า ให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตั้งให้น้องข้านอน ขอละครให้น้องข้าดู ขอยายชูเลี้ยงน้องข้าเถิด ขอยายเถิดเลี้ยงตัวข้าเอง จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดง ผูกมือน้องข้า ขอช้างขอม้า ให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตั้งให้น้องข้านอน ขอละครให้น้องข้าดู ขอยายชูเลี้ยงน้องข้าเถิด ขอยายเถิดเลี้ยงตัวข้าเอง
เมื่อเด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ อ่ะโดยการยืดแขนยืดขายืดลำตัวของเรานั่นเองนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อ่ะหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ ย้ายไปด้านซ้ายค่ะ อ่ะสลับมาด้านขวาค่ะ ลงไปด้านล่างค่ะ ยืดขึ้นไปด้านบนค่ะ ให้สุดแขนเลยนะคะ ให้ตึงนะคะ ค่อยๆปล่อยมือลงมาค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันไปแล้ว รู้สึกสบายไหมคะ ค่ะ อ่ะสำหรับกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงของเรานะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกับคุณครูนิดในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กิจกรรมกลุ่มใหญ่
กรรมกลุ่มใหญ่วันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของดวงจันทร์และก็ดวงดาวนะคะ เดี๋ยวเรามาสนทนากันด้วยคำถามดังต่อไปนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของดวงจันทร์และก็ดวงดาวนะคะ ข้อที่หนึ่งเลย เด็กๆเคยเห็นดวงจันทร์หรือไม่คะ แล้วถ้าเด็กๆเห็นดวงจันทร์จะเห็นชัดเจนในเวลาไหนบ้าง แล้วดวงจันทร์ที่เด็กๆเห็นนะคะ เขามีรูปร่างเป็นอย่างไรเอ่ย แล้วแต่ละครั้งที่เห็นมีรูปร่างเหมือนกันทุกครั้งหรือไม่คะ แล้วนอกจากดวงจันทร์แล้ว เด็กๆยังเคยเห็นอะไรอีกบ้างคะบนท้องฟ้าในเวลากลางคืน อ่า นั่นก็คือนอกจากดวงจันทร์นะคะ ก็ยังมีดวงดาวนั่นเองนะคะ แล้วเด็กๆบอกคุณครูได้หรือไม่คะว่า ดาวเขามีลักษณะเป็นอย่างไรเอ่ย แล้วเด็กๆรู้จักชื่อดาวอะไรบ้างคะที่อยู่บนท้องฟ้า แล้วเด็กๆคิดว่าดาวบนท้องฟ้ามีทั้งหมดกี่ดวง อ่า นี่คือคำถามเกี่ยวกับเรื่องของดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวนะคะสำหรับดวงจันทร์ก็คือ ดวงดาวดวงหนึ่งที่มีสีเหลืองนวล บางครั้งมีลักษณะกลมเต็มวง แต่ว่าบางครั้งก็มีลักษณะเป็นเว้าแหว่งนะคะ ดวงจันทร์จะปรากฏในตอนเย็นและเห็นชัดเจนได้ในตอนกลางคืนนะคะ แสงของดวงจันทร์ไม่สว่างจ้าเท่ากับดวงอาทิตย์ทำให้เรามองได้ด้วยตาเปล่าโดยไม่เป็นอันตรายนะคะ ดวงจันทร์เป็นสัญลักษณ์ของเวลากลางคืน ส่วนดวงดาวมีลักษณะเล็กกว่าดวงจันทร์มาก มีหลายดวงและส่องแสงระยิบระยับได้นะคะ แต่ว่าไม่สว่างมาก เราสามารถเห็นดวงดาวได้ในเวลากลางคืนค่ะ วันนี้ครูตองก็มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆนะคะ วันนี้คือคำว่า moon แปลว่าดวงจันทร์นะคะ เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันเลยนะคะ M O O N อ่านว่า moon แปลว่า ดวงจันทร์
กิจกรรมสร้างสรรค์
ค่ะกลับมาเจอกันกับคุณครูนิดในเช้าวันพฤหัสบดีนะคะกับกิจกรรมสร้างสรรค์นั่นเองนะคะสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ในเช้าวันพฤหัสบดีนี้นะคะเป็นการปั้นดินน้ำมันนะคะให้เป็นรูปดวงจันทร์นะคะและก็ดวงดาวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในการปั้นดินน้ำมันกันเลยนะคะหนึ่งดินน้ำมันค่ะสองแผ่นรองปั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการปั้นกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆนวดดินน้ำมันนะคะให้นิ่มก่อนนะคะนวดหรือคลึงดินน้ำมันให้นิ่มนะคะเมื่อเรารู้สึกว่านิ่มแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะปั้นนะคะเด็กๆต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะดินน้ำมัน เป็นอันตรายนะคะเด็กๆไม่สามารถนะเด็กๆไม่นำมาใส่ปากของตัวเองนะคะหรือว่าเอาไปใส่ในรู หูของเรารูจมูกเราแบบนี้ไม่ได้นะคะ เด็กๆต้องระมัดระวังกันนะคะ เมื่อเรานวดนิ่มเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบดินน้ำมันนะคะตามที่ต้องการเลยค่ะ มาปั้นให้เป็นรูปดวงจันทร์นะคะ ทำให้เป็นดวงจันทร์บางคนอาจจะทำเป็นดวงจันทร์ที่เต็มดวงหรือว่าเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวก็ได้นะคะเป็นดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวก็ได้นะคะสำหรับนี้อ่ะนี้คุณครูนิดปั้นเป็นดวงจันทร์ที่เต็มดวงนั่นเองนะคะหลังจากนั้น ให้เด็กๆปั้นเป็นดวงดาวค่ะอ่าดวงดาวอันนี้จะเป็นดวงดาวของคุณครูนิดนะ อ่าอันนี้คือดวงดาวนั่นเองนะคะอ่าเมื่อเราได้เป็นกลมๆแบนๆนะคะเราก็จะ บีบมุมแต่ละด้านออกมานะคะให้ได้ห้ามุมอย่างแบบนี้นะคะก็จะกลายเป็นดวงดาวแล้วค่ะ มีดวงดาวและก็ดวง จันทร์นั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอนะคะขั้นตอนและการปั้นดวงจันทร์กับดวงดาวมาให้คุณครูนิดได้ชมกันด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ในเช้าวันพฤหัสบดีนี้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันกับคุณครูนิดในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย